เองสมควรที่จะใส่เสื้อช็อปหรือเปล่า คำถามที่หนึ่ง
นายทหารสั่ง
ก็พูดเลย
นายทหารสั่งขวาหันซ้ายหันขวาหันตอนแรกหน้าคุณอยู่ทิศเหนือตอนนี้หน้าคุณอยู่ทิศใด ทิศอะไร
ฮะ พี่เอาใหม่นะเมื่อกี้พี่พูดอะไรอะ
คำถามที่หนึ่ง นายทหารสั่งขวาหันซ้ายหันขวาหัน ตอนแรกหน้าคุณอยู่ทิศเหนือ ตอนนี้หน้าคุณอยู่ทิศใด
หนูไม่
อะไรนะ
ตอบมาทิศอะ
ตะวันออกอะเดามั่ว
เฮ้ยจะถูกด้วย
ไม่เคยเรียนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเองแม่งเก่งวะ
ถือว่าเองผ่าน
ฮะ ผ่านด้วยเหรอพี่
ถูกต้อง
ถูกต้องน้องการเดาก็เป็นสิ่งจำเป็นน้องเลย
คำถามที่สอง เองตอบได้ สามข้อถือว่าผ่าน ถือว่าพี่จะให้สอบช็อปเองไปใส่ โอเคปะ
โอเค
โอเคครับพี่
คำถามที่สอง
ครับ
อำเภอก้อยอยู่จังหวัดอะไร
ฮะอำเภออะไรนะพี่
ก้อย
ก้อย มันเป็นเรื่องของกินไม่ใช่เหรอลาว
พี่ถามอำเภอน้องไม่ใช่ของกิน
เอาไงวะ
อำเภอ
มันตอบอะไรบอกด้วย
อำเภอก้อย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 อยู่จังหวัด จังหวัดที่อะไรวะ
มันตอบว่าอะไร
ไม่เคยรู้
อ๋ออ๋อ
เออผมไม่ด่าพี่นะ
พูดเพราะๆพูดเพราะ
ครับครับครับพี่
เดามาก็ได้น้องเลย
เดาเหรอ
เองเก่งอยู่แล้ว
กา งั้นกาญจนบุรีอ่ะผมเดามั่ว ไม่เคยเรียนเลยอะพี่เอาคำถามเด็กป.4
ๆเฮ้ย
หน่อยอะ
ถูกต้อง เองรู้ได้ไงวะ
เฮ้ย
เด็กคำถามหนึ่งกูคณิตศาสตร์
ไม่ใช่ไหมพี่
เองรู้ได้ไงวะ
เอ้ยใช่น้อง
เฮ้ย
อ๋อใช่เลย
เอ้ยคำถามสุดท้ายน้องน้องตอบพี่นะ
ครับ
1 บวก 3คูณ2เท่ากับเท่าไหร่
หนึ่ง
1 บวก 3คูณ2
แปดครับพี่
หนึ่งบวกสามคูณสองกูยังไม่รู้เลย
หกหกหก
สี่
พี่ครับ
เท่าไหร่นะ
แปดแปดครับพี่
จะแปดได้ยังไง
ก็หนึ่งฮะหนึ่งบวกสามก็ได้สี่คูณสองก็ได้แปดไง
เอ้ยเอ็งเรียนเรื่องวงเล็บมาหรือยังวะ
เรียนครับพี่
เอ็งเรียนแล้วใช่ป่าวะ
เออว่ะ
ฮะอะไรนะ
มันได้แปดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เว้ย
อ๋อใช่เออเออใครบอกได้แปดวะ
ไม่ใช่แปดเลย
ได้เท่าไหร่อะ
ได้หกเองเรียนมาหรือเปล่า
พี่สอนพี่สอนเองไว้เลยเวลาทำแล้วไม่มีวงเล็บอ่ะเขาต้องคูณก่อนไว้น้อง
เออ
จำไว้จำใส่กระดาษไว้เลย
โอเคครับพี่
อ่ะมึงเคลียร์ต่อเลย
ถือว่าผิดหนึ่งข้อ
ได้
เอง ภูมิใจในบุรพาของเราหรือเปล่าเอ้ย
ภูมิใจสิพี่
บูรณพล
บุรพา ไอ้เหี้ย
ใจใช่ไหมที่ให้นายใส่ช็อป
แต่ แต่
แล้วใครบอกให้เองใส่รองเท้าแตะวะ
ครับ
มึงยังตีนเปล่าเลยไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนพี่
อย่าใส่รองเท้าแตะมันดูไม่สุภาพ
โอเคครับพี่
ใส่ถุงเท้าเหมือนพี่เนี่ย เข้าใจป่ะ
โอเคครับ
เองผิดหนึ่งข้อนะ
รองเท้าแตะมันบ่งบอกถึงความนอบน้อมเว้ย
เองผิดหนึ่งข้อเองต้องโดนทำโทษ
โอเคครับพี่
พร้อมรับหรือเปล่า
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเดี๋ยวกูปาดมันเองเพื่อน
เตะที่เอาพอ
จะทำอะไร แต่เอาเขาอ่ะ บอกน้องหน่อยเดี๋ยวน้องมันเจ็บเว้ย
เจ็บไหม ร้องด้วย
เจ็บพี่
ร้องด้วย
โมอะไรอ่ะพี่ผมไม่รู้อะ
ร้องด้วย
ร้องด้วยร้อง
อ้าวผมเจ็บพี่
ร้องขึ้นมา
เออพี่พี่อย่าทำผม
เออ ดีดีมากร้องต่อเยอะ
เออพี่ผมอย่าทำผมผมจะฟ้องแม่
เอาเฮ้ยไอ้นี่มีหางเสียง
พี่
พี่ชอบ
ผมพูด
งั้นพี่ให้อีกคำถามหนึ่ง
อะไร
เว็บเอาดิ
ไอ้เหี้ยกูปิดไปแล้ว1 คูณ5คูณ0เท่ากับเท่าไหร่
คำถาม 1 คูณ 5
คูณ0
คูณ 0ก็ได้0
เอ้ยดิถือว่าเองมีความฉลาดแต่เมื่อกี้พี่แค่ซ้อม เทรนสมองเองหน่อย เองเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรแล้ว
ไม่เรียนครับโดดเรียนบ่อยเกิน
ทำไมไม่เรียน
ครูไม่สอนอ่ะผมอยู่
แล้วทำไมเองไม่เรียนเอง
แล้วมึงเรียนไหม
เรียน
เรียนทำไม โรงเรียนนี้เขาไม่ต้องเรียนไม่รู้เหรอ
อันนี้ช่าง
เออโรงเรียนนี้เขาไม่ต้องเรียน
อันนี้โรงเรียนช่าง
กูแวะไปสามมันมั่ง
เขาตีอย่างเดียว ถือว่าเองผ่าน เพราะฉะนั้น พี่จะให้รางวัลเอง
ให้ไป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  ให้ไปให้รถได้ปะกูไม่อยู่ตรงที่กูไม่ใช่ว่ะ
เอาลุกขึ้นมาเฮ้ยไอ้นี่มันทำตามคำสั่งว่ะ
ผมกดลุกไม่ได้อะ
อ้าว
กด Y กด Y ทีนึง
กูนึกว่าเชื่อฟังกูไอ้เหี้ย
กด
ลุกเด้
มันไม่ลุกอ่ะพี่
ไม่ฟังเหรอไม่ฟังเหรอ
มันไม่ลุกอ่ะ
บอกให้ลุก
ไม่ลุกไม่ลุกเลย
ไม่ฟังไม่ฟังเหรอฮะ
แกกูปาดออกมามันถอยได้ปะ
อุ้ยพี่ผมก็อยากลุกอ่ะมันลุกยังไงอ่ะ
ปาดมันทำไมแล้ว ทำไมลุกทำไมไม่ลุกไม่ได้อะ เข่าเองเป็นอะไร
ไม่รู้
เข่ามันโดนอะไรมันเป็นยังไงหึ
เก่งเหรอ
ไหนบอกอาการสิ
ผมกดมาแล้ว
อ๋อมึงเยี่ยวแตกมึงกลัวกูเห็นใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่พี่ไม่ใช่
เยี่ยวแตกใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ผู้ชายทั้งนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ขึ้น
ไม่เป็นไร
ไอ้ว
ไม่ต้องอาย
ไอ้วงนี้ผมไม่ได้
เออเป็นเด็กที่ดีมากนอบน้อมดี อ่ะไหนบอกว่าไม่ขึ้นไงเอาเลย
หมดแล้ว มันตอบสนองช้า
ขอสนองช้าคอมเฮียแน่
แก้ผ้า
แกผ้า
ๆถอดสูทออก
กางเกง
เนี่ย กูดูก่อนกูดูหน้าตาก่อน
อืม
มึงบอกให้มันดูกูมึงบอกให้มันดูกู
ดูมัน
ทำหมดทำหมดแล้วอ่ะพี่
เองทำเป็นไหมอย่างนั้นนะ
ผมไม่มีอาวุธอ่ะ
แล้วเองทำเป็นไหมล่ะ
เป็นนะพี่
นี่คือคำสั่ง มันเป็นอีกหนึ่งบททดสอบ ที่จะทำให้เองผ่านไปได้
ไอ้เหี้ยน้องคงงงอะไอ้สัส
เอ้ยเอ้ยผมขอโทษพี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงผลักกูเหรอเฮ้ย
ไม่ขอโทษครับพี่
ต่อยมาดึงต่อยมาดึงสั่งสอนสั่งสอน
ครับพี่
สั่งสอนหมัดนี่ถือว่าสั่งสอน
หนึ่งบททดสอบ
อะไรนะพี่
เองผ่านไปแล้วบททดสอบหรือยังขึ้นมา ไปชื่นไหม
มีกี่บททดสอบเหรอครับพี่
ได้
สองบททดสอบถ้าเองผ่านได้พี่จะอนุญาตให้เองใส่ช็อปได้
อ๋อ แล้วคนอื่นเขาทำหรือยังอ่ะ
ทำหมดแล้วเขาทำหมดแล้วเขาก็ผ่านหมดแล้วเหลือเอง
อ้าว ไม่เพื่อนผมก็ยังไม่ได้ท
เด็กใหม่สัตว์
ก็ เดี๋ยวทำไงเพราะว่า เราไล่ไปทีละ step
คนทีละคน
ไล่ทีละคนสมัคร เองสมัครไว ก็ได้ไว เพราะว่าคิวมันเยอะไง
ำแล้วพี่บอกได้ยังอ่ะ
ที่นี่คนอยากเข้าเยอะเว้ย
ชิโจ๊ก
โจ๊ก ไม่รู้จัก
เรียกพี่โจก็พอ
รู้จักกับมึง เข้าใจป่ะ
เฮ้ยพี่จะพาผมมาไอ้ชื่อทำไม
ขับชนหมดไอ้สัตว์
บททดสอบ
เฮ้ย
ใครๆเขาก็ทำกันที่
ผมจะตายไหมนี่พี่
ใส่สูทใส่ช็อปใส่ช็อปบอกให้ใส่ช็อป
ภารกิจของเองก็คือเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
เองนะ
ครับ
เองจะต้อง ไปต่อยเขาให้ได้ อย่างน้อยหนึ่งหมัด และกลับมาขึ้นรถให้ได้พี่จะ standby อยู่หน้าโรงเรียน
ใส่ช็อปด้วยใส่ช็อปด้วยบอกให้ใส่ช็อปด้วย
ต้องถอดช็อปไหมอ่ะ
ใส่ช็อปใส่ช็อปด้วยเออ มันไม่ใส่ช็อป
ไอ้เหี้ย
ใส่ช็อปด้วยน้อง
ผมไม่เต็มอ่ะ ผมใส่กางเกงได้ไหมอะพี่
เรือไม่เต็มเลขอะไร
ได้ ได้ได้น้องใส่ได้อยู่
ใส่ช็อปแล้วไปเลยเหรอพี่
เราจะเอาเลย อย่ามัวแต่รีรอเว้ยวัยรุ่นไม่รอใคร
รีเลือดแล้วไปซะ
ไอ้เหี้ยใช้เป็นด้วยวะแต่นึกว่าจะโง่เหมือนกู
ไป
ไปวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว แต่มันตายอ่ะมันตายแล้วดิ
ไม่รู้
ดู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 ดีเอาแล้ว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 ไปต่อยอื้อ เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว เย็นเกี้ยสไลด์ด้วย
สู้เขา
เย็นเกี้ย
สู้เขา สู้เขา สู้เขาเพื่อบททดสอบเพื่อบททดสอบเอ้ยเฮ้ยทำไมรถกูไม่ไปเฮ้ยเฮ้ย
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เวฟไอ้เหี้ยไอ้เวฟไอ้เหี้ย ไอ้เวฟกลับมารับดิ
มาแล้ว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 มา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 ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเอ้า
เฮ้ย กูไม่ได้หรอก
เร็ว
กูแข็งพอ
ขึ้นมา
มึงจัดมาเลยจัดมาแน่นๆยังแน่นไม่พอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
จัดมาอ๋อ
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยสัส น้ำมันหมด น้ำมันหมด